เนี่ย ขนาดคุยกับกูจะเอารูปกูไปตั้งหน้าจอเดี๋ยวดู ไม่รู้ เออยูทูบทำงานอะไร
สวัสดีครับ
กูไม่เคยรู้จัก เอาไปตั้งหน้าจอ โทรศัพท์แบบนี้แหละ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ชัยงานสัก ดอกไม้นะครับ พอดีลูกค้ามีแผลเป็นนะครับ เป็น แผลเป็น โดนไฟลวกมานะครับ มาสักแก้ทับนะครับให้ดูสังเกตดีๆนะครับ ฝากงานด้วยนะครับช่างชัย เฟซบุ๊ก ช่างชัยบางบอนนะครับงานบ้านๆราคากันเอง ติดต่อสอบถามมานะครับหลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพันนะครับเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์นะครับ หกศูนย์เก้า ห้าสามหกสามนะครับ ลูกค้าอดทนมากครับผมรอบเดียวจบเลยนี่ครับ พี่ๆนะครับหรือน้อง ท่านใดสนใจนะครับ นำแบบมาเองได้ที่ร้านมีเครื่องปริ้น หรือมาให้ช่างออกแบบสีสัน ตามใจช่างหวานแหววก็มีนะครับ
แมวตุ่มเกิด
ย้ำเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดศูนย์
ได้แม่ปัสเบอร์หมดนะ นู่นเนี่ยมันไทยเลย
หกศูนย์เก้านะครับ ห้าสามหกสาม ผิวนี้ลูกค้าคนขาวนะครับ
ถ้าถ้ายังลูกไทยนี่เป็นปัสเบอร์เมียเต๋
ผิวขาวนะครับสีจะติดดีมากสีเหลืองสี
นี่ด้วยคนไทยเนี่ยโยมนะ
ชมพูนะครับ ม่วงฟ้า
มาได้เต้นรถได้ជាមួយខ្ញុំទៀតតែ
สำเร็จ
ฝาก
រត់ណា
ได้
กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
គេដាក់
กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมากนะครับทุกๆคน
តិច ត្រង់ និយាយមែនទេនេះ
ได้ยังได้ยัง
พี่ชัยไม่ได้อยู่นานนะครับ เอาสั้นๆนะครับ
មិនមែនតែ ទេ
คลิปสั้นๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
រត់ ជិះម៉ូតូ ជីអូ ជាមួយ ទី ខ្លាច។